เป็นอันว่าการบรรยาย เรื่อง หลวงพ่อทองวัดโบสถ์ ตามลำดับมานั้น ซึ่งอันที่จริงเรื่องเกี่ยวกับหลวงพ่อทองวัดโบสถ์นี้ ก็มีด้วยกันมากมายหลายตอนด้วยกัน ถ้าจะนำมาเล่ากันแล้ว ก็เรียกว่า เป็นเดือนเป็นปีก็ไม่รู้จักจบเพราะอายุขัยแห่งชีวิตแต่ละคนแต่ละคนนั้นโดยเฉพาะ ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่กว่าจะล้มหายตายจากไปก็ต้องมีอายุอย่างน้อยก็ 70-80 ปี หลวงพ่อทองตลอดอายุขัยของท่าน ก็ยังยืน มีอายุตั้ง 70-80 ปีเหมือนกันฉะนั้นคนมีอายุมากๆขนาดนี้เรื่องราวก็ต้องมีเป็นหมื่นเป็นแสนเรื่อง แต่ที่ยกมา เล่าเป็นอุทาหรณ์ ตามลำดับมานี้ เป็นส่วนน้อยเท่านั้น โอกาสนี้อยากจะสรุปเพื่อกันลืมเป็นการย้ำสติให้ท่านผู้ฟังได้ สำนึก ลำลึก ถึงบุคคลต่างๆที่เป็นตัวอย่างในการที่จะน้อมนำเข้ามาสอนใจเราดังต่อไปนี้อีก อย่างตอนที่หนึ่ง แม่กิมเฮียงบ้านหมู่ นั่นก็เกือบบ้าเสียสติเพราะว่าอุปทานเรื่องน้ำมันน้ำมูก ที่เจ้าทิดแร่ม มันเอามาทาที่แขนวันที่ไปปิดทองหลวงพ่อโสธร ก็เกือบเสียสติไปก็ได้หลวงพ่อทอง มาช่วยชักจูงรดน้ำมนต์เป็นอุบายแล้วก็ให้ยาต้มไปกิน ก็ได้รับการรักษาเยียวยาจนหายแล้วก็แต่งงานแต่งการกับผู้ชายคนอื่นไป ก็ได้ดีมีสุขพ้นตัวไปรอดตัวไป อย่างตอนที่สองเจ้าเพื่อน ผู้มีอารมณ์มุทะลุโมโหง่ายโกรธง่าย หลวงพ่อทองตักเตือนสั่งสอนเท่าไรก็ไม่รู้จักจดจักจำผลสุดท้ายพอใหญ่โตขึ้นมาถึงก็ต้องไปฆ่าเมียฆ่าชู้ ตาย แล้วก็ต้องติดคุกได้รับความเดือดร้อนแต่ก็ยังดี หลวงพ่อ ท่านก็ชักจูงให้กลับเนื้อกลับตัวยอมมอบตัวเสียดีๆ ไม่อย่างนั้นก็อาจจะต้องถูกเขาฆ่าตายก็เป็นได้ อย่างตอนที่สาม นายแดงผู้นี้มากด้วยราคะหมกมุ่นในกามโลกีไม่ละเว้นไม่ว่าผู้หญิงคนไหน เมียตนเมียใครหรือแม้กระทั่งลูกเลี้ยง แต่ผลสุดท้าย นายแดงนี่แหละเหมือนกรรมมาสนองลูกสาวของตนก็ไปได้กับลูกชายของตน อันต่างภรรยาต่างเมียกัน แต่ก็อีกนั่นแหละ นายแดงนี่เหมือนกันต้องกลายเป็นฆาตกรฆ่าลูกชายของตน ผลสุดท้ายนายแดงก็ต้องเป็นโรคประสาทไปผูกคอตาย นี่เพราะกรรมมันหมุนเวียน จึงเป็นคติอีกแบบหนึ่ง อย่างตอนที่สี่ แม่ส้มลิ้มเสียใจเพราะสามีคือปลัดมโนไปมีภรรยาใหม่ ต้องอาศัยหลวงพ่อทองพูดชักจูงให้สติ ว่าคนที่รักเราจริงอ่ะไม่มีใครหรอก นะนอกจากตัวเราเองโดยเฉพาะขณะนี้คือพ่อของเรา ส่วนปลัดมโนนั้นเขาไปมีภรรยาใหม่ก็อย่าไปคิดอะไรมาก มันไม่ใช่ เนื้อคู่ตุนาหงันที่แท้จริงถ้าเป็นเนื้อคู่ตุนาหงันที่แท้จริงก็คงจะกลับมา ตอนที่ห้าพระม่วง อดีตก็เป็นโจรผู้ร้ายแต่กลับใจได้เพราะมาเห็นความดีของยายอำที่ตั้งศาลาพักร้อนตั้งโรงทานตั้งโอ่งน้ำให้คนดื่มสำหรับสัญจรไปมาแล้วก็มาบวชเป็นพระ อาศัยรักษาสัจจะที่หลวงพ่อท่านให้คติ จึงรอดพ้นจากการทำร้ายของนายอิดอันเป็นเพื่อนเก่าได้ ตอนที่หก ครูสมพงษ์นี่ ทำบุญบ้าน แต่ไปเล่นไพ่ ถูกตำรวจจับบอกว่าซวยซวยมาขอให้หลวงพ่อท่านช่วยรดน้ำมนต์ล้างซวยให้ทีเถอะ หลวงพ่อบอกว่า คนทำบุญมันจะซวยได้ยังไงเพราะไปเล่นไพ่มันจึงซวยนี่ถ้าไม่เล่นไพ่มันก็ไม่ซวยจะมารดน้ำมนต์อย่างเดียวไม่ได้หรอกมันต้องกลับนิสัยใจคอ ก็โต้เถียงกันตั้งนานให้คติก็ตั้งเยอะผลสุดท้ายก็ไม่ได้อาบน้ำมนต์น้ำพรให้ครูสมพลก็ อดไม่ได้อาบน้ำมนต์ แต่จะเลิกละนิสัยได้หรือไม่ได้อันนั้นก็เป็นไปตามเรื่องอีกทีหนึ่งแต่หลวงพ่อทองท่านไม่ได้อาบน้ำมนต์ให้แถมสั่งสอนเอาคำหนักๆซะด้วย ตอนที่เจ็ดทิดโถม นี่เป็นคนดี มีความขยันไม่ประมาทหมั่นสวดมนต์ไหว้พระภาวนาอยู่เสมอ ตั้งแต่บวชมา สึกมาแล้วก็ประกอบอาชีพตามภาษาญาติ แต่ก็รอดพ้นจากอันตรายได้เพราะตนเป็นคนหมั่นสวดมนต์ภาวนา จึงไม่ถูกทำร้ายจากคณะของครูสำอางซึ่งเป็นน้องเขย ก็รอดชีวิตมาได้เพราะอำนาจพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ ตอนที่8ตาใจมีเมียสาวต้องเสียใจเพราะเมียนั้นหอบสมบัติหนีตาม เด็กที่ตนไว้ใจคือเจ้าว่องไป นี่เพราะว่ามีเมียสาวเมียมีอายุน้อยกว่าตนตั้ง20 กว่าปี เป็นคติเตือนใจว่าคนแก่จะมีเมียสาวมันต้องคิดไข้ควรดูให้ มากๆดูให้เหมาะสม อายุอานามมันไม่สมดุลกัน ความคิดอ่านมันก็ไม่พอกันก็ต้องมีเหตุเสียใจอย่างตาใจนี้เป็นต้น ตอนที่9ปลัดบุญช่วย สำหรับปลัดบุญช่วยเป็นคนกำพร้า แต่ถึงเป็นคนกำพร้าพ่อแม่ ทีนี้ ตามอุปนิสัยเป็นคนมีความกตัญญูรู้พระคุณผู้มีอุปการะคุณแก่ตน คือพ่อชมและแม่ละไมอันได้เก็บตนมาเลี้ยงตั้งแต่ยังนอนแบบเบาะ และเรื่องนี้ยังเป็นอุทาหรณ์อีกว่าคนเราอย่างเสือผ่องเป็นต้น ไม่รับผิดชอบตั้งแต่ต้นเกี่ยวกับภรรยาและบุตรของตนทอดทิ้งมา แล้วก็กลายเป็นเสือเป็นสางตอนทีหลังจะแวะไปดูลูกของตนอีกอะไรทำนองนี้ ผลสุดท้ายก็ไม่เข้าใจกันไม่รู้กัน ก็ต้องมาตายคล้ายๆกับมาตายน้ำมือของลูก คล้ายๆอย่างนั้นแหละพ่อปลัดบุญช่วยก็ไปช่วยปราบปรามด้วย อันนี้ก็เป็นเหตุเกี่ยวกับประเพณีทำอะไรต้องเปิดเผยอย่าละลับล่อล่อจะทำให้เสียพฤติกรรมทางด้านสังคมไป สำหรับตอนที่10ตาลำหูหนวก คนเราทำหูตึงตาบอดเสียบ้างมันก็พอจะอยู่เป็นสุขได้ไม่เดือดร้อนอย่างตาลำนี้หูแกหนวกก็จริงตอนทีหลังหูแกหายเป็นปกติก็ทำหูตึงมาอีกตั้งเป็นสิบๆ ปีก็ได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับเครือญาติลูกหลาน ว่าทุกวันทุกวันนี้ <laughs> มันไม่ได้ซื่อสัตย์ ก็ได้รู้เรื่องอะไรอะไรดีและอีกอย่างหนึ่งก็สงบอกสงบใจได้ ไม่ต้องเดือดร้อนเพราะคำว่ากล่าวสรรเสริญใครจะเอาแบบอย่างตะลำไปปฏิบัติบ้างก็คงจะไม่เสียหาย ตอนที่11ผู้ใหญ่จวง นี่ผู้ใหญ่จวงเนี่ยต้องเสียคนต้องเสียหน้าที่เสียการงาน แล้วก็ต้องเสียทรัพย์สมบัติเสียลูกเมียเพราะตนเองนั้นไปติดสุรา อาละวาดพอเมาแต่ละทีก็อาละวาดภรรยาแล้วก็ลูกเต้า แล้วก็อาละวาดเพื่อนบ้านจนต้องถูกออกจากราชการคือถูกปลดจาก ความเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็เมียก็เสียใจต้องตายลงนี่กว่าจะกลับตัวเป็นคนดีได้ก็ต้องเสียเมียเสียหน้าที่ไปตั้งเยอะแยะ แต่ก็น่านิยมชมชื่นผู้ใหญ่จวงเขา เรียกว่าต้นคดปลายตรงถึงจะเสียตอนแรกแต่ตอนทีหลังก็กลับตัวเป็นคนดีเป็นพ่อแม่เป็นพ่อที่ดีของลูกได้ ก็นับว่านะสรรเสริญน่าสรรเสริญ มาถือศีลกินเพลที่วัดเป็นประจำเหมือนกันคนอย่างนี้ก็มีอยู่ไม่น้อย ตอนที่12ลุงจร เป็นผู้ที่รู้จักปล่อยวางไม่ถือสาหาความในบางเรื่องบางราวเป็นอารมณ์เช่นว่า แต่ก่อนนี้ก็มีภรรยาอยู่คนหนึ่งชื่อว่าป้าเหมือนภรรยาเก่าตายลงก็ได้คนใหม่มา <laughs> แม่สำลีเสร็จแล้วแม่สำลีก็ไปมีชู้กับเจ้านิน <laughs> สำลีขาวนินดำได้กันกับชู้มีลูกออกมาสองคนดำปึ๊ดบือ เสร็จแล้วลุงจรแกก็เลี้ยงของแกมาด้วยดีใครจะว่ายังไงก็ช่างแกถือว่าเลี้ยงเอาบุญ ลูกหมูลูกหมาเขายังเก็บมาเลี้ยงได้ นี่ก็เป็นคติในการให้รู้จักปล่อยวางเหมือนกันบางครั้งบางคราวมันจำยอม ตอนที่13เบญจเพส หมายถึงคนอายุระหว่างอายุ25ปี จะพ้นจากวัยเด็กเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ ความคิดอ่านอะไรมันก็ครึ่งๆกลางๆจะเป็นเด็กก็ไม่ใช่จะเป็นผู้ใหญ่ก็ไม่เชิง หุนหันพลันแล่นคิดอะไรตามใจตนเอง นี่ก็เป็นคติอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน ตอนที่14สงบเวร หลวงพ่อทองท่านเป็นผู้ให้คติ แก่นายวิงอันเป็นพ่อของนางหวานผู้ตายตาท้องกลมเพราะไปผูกเวรกับหมู่ยิ่งเข้า หมู่ยิ่งมาทำให้ลูกสาวของตนท้องจะต้องแก้แค้นหลวงพ่อทองก็ให้สติ ก็ระงับเวรไปได้ ตอนที่15บุญทิ้งอันเป็นลูกของกำนันบุญกับแม่นุ่มที่จริงเรื่องนี้มันเป็นเรื่องแบบกงกรรมกงเกวียนคือกำนันบุญไปได้เสียกับแม่นุ่มก่อนที่จะไปแต่งงานกับแม่กุหลาบ แล้วก็ไม่ยอมรับรู้หรือว่าไม่ยอมเปิดเผยว่าตนเองเป็นพ่อของบุญทิ้ง และไปแต่งงานกับแม่กุหลาบภายหลังไปแต่งงานกับแม่กุหลาบก็มีลูกด้วยกันตั้งหลายคน3คนด้วยกันมีลูกสาวคนโตชื่อว่ามนทาต่อมามนทาเป็นสาวบุญทิ้งอันเป็นลูกของแม่นุ่มนี้ก็เป็นหนุ่มเลยไปลักลอบได้เสียกันผลสุดท้ายพ่อเดียวกันแต่คนละแม่ ก็เป็นหนามตำใจกำนันบุญเรียกกงกรรมกงเกวียนแต่ก็ยังดี บุญทิ้งไม่ทิ้งมนทาคิดว่าสึกไปแล้วก็จะไปแต่งงานอยู่กินด้วยกัน นี่ มันเป็นอย่างนั้น สำหรับตอนที่16เจ้าสดเสียใจเพราะว่านางพินคู่มั่นคู่หมายที่ตนจะแต่งงานนี่ อีก7 วันจะแต่งอยู่แล้วหนีตามผู้ชายคนอื่นชื่อว่าเจ้ามั่นไป เป็นเหตุให้ฝ่ายเจ้าสดซึ่งเป็นเจ้าบ่าวต้องเป็นม่ายขันหมาก เพราะเหตุที่ว่ารักผู้หญิงเขามากข้างเดียวผู้หญิงเขาอาจจะรักนิดๆหน่อยๆแต่ที่เขาตกลงยอมแต่งงานเพราะเสียการอ้อนวอนจากแม่ไม่ได้ เลยตามผู้ชายไปฉิบก่อนที่จะแต่งงาน เจ้าสดก็เสียใจเป็นพ่อม่ายขันหมากหลวงพ่อทองก็ต้องปลอบตั้งนานจึงได้สติ สำหรับตอนที่ 17 แม่วน แม่วนนี่เป็นคนชอบทำบุญสุนทานทำความดีความงามแต่ความดีความงามหรือว่าการบุญสุนทานที่แม่วนจะกระทำขึ้นต้องเป็นประโยชน์แก่ตนโดยตรงจึงจะทำ <laughs> ต้องเป็นประโยชน์แก่ตนโดยตรงจึงจะทำสวรรค์นิพพานข้างหน้าไม่เกี่ยวเอาผลประโยชน์ในปัจจุบันนี้แหละเกี่ยวกับตนด้วย ซ้ำว่าเป็นคนมีนิสัยชอบเกี่ยวกับที่ดิน กอบโกยมีเท่าไรไม่รู้จะพอมองสุดลูกหูลูกตาเป็นพันเป็นหมื่นไร่ พอตายไปแล้วเขาบอกว่ายังกลายเป็นอึ่งมาร้องว่าของกูนี่หว่าไม่ใช่ของมึง ของกูนี่หว่าไม่ใช่ของมึงอึ้งอ่างอึ้งอ่างนี่แหละ เสร็จแล้วตายไม่ตายดีถูกลูกเขยวางยาพิษเบื่อตาย และไม่ได้อะไรเป็นแก่นสารไปเลยน่าอเนจอนาถใจเหมือนกัน ตอนที่18น้ำตาคนแก่ อันว่าคนแก่ร้องไห้เสียใจเพราะลูกหลานไม่เอาใจใส่ซ้ำทารุณโหดร้ายด้วยอย่างว่าแม่แก้วนั้นซึ่งครูสมชายจัดงานประโคมกองตุ้มตามตุ้มตามมีปิ่นพาดมอน <laughs> ครูสมชายทารุณผู้เป็นลูกชาย แม่แก้วก็ร้องไห้คร่ำครวญเสียใจผลสุดท้ายตาย แล้วก็ คนแก่อีกประเภทหนึ่งลูกหลานมารำคาญไม่อยากจะอยู่ด้วยบนจู้จี้จุกจิกและเป็นคนขี้ระแวงสงสัยเป็นเจ้าทิฏฐิ อย่างแม่นวลนั้น อยู่กับลูกคนโน้นก็ไม่ได้กับคนนี้ก็ไม่ได้เป็นคนขี้บ่นแล้วแถมกลัวว่าพอจะตายแล้วไม่มีใครจะเผาศพ กลัวจะเป็นคนอนาถาฝากผีฝากไข้กับหลวงพ่อทอง แล้วก็ร้องไห้มันน่ากลุ้มใจแท้ๆคนแก่มีหลายแบบ ตอนที่19เจ้าห้าว นี่เขาบอกว่าเป็นเสือผู้หญิง เป็นเสือผู้หญิงหมายถึงว่าเจ้าห้าวนั้นเป็นผู้ชายแต่ชอบพล่าผลาญทำร้ายข่มเหงผู้หญิงเอามาเป็นภรรยาไม่ใช่เป็นภรรยาเอาเป็นหญิงบำเรอเป็นอันธพาลไม่เกรงกลัวใครสุดท้าย เจ้าห้าวก็ต้องตายเพราะน้ำมือของผู้หญิงเหมือนกันคือนางสร้อยอันเป็นเมียแห่งตนที่ไปสู่ขอมานั่นแหละ อะไรเขาเรียกว่าหมองูตายเพราะงู เสือผู้หญิงก็ต้องตายเพราะผู้หญิงฉันใดก็ฉันเพนเอ้ยไม่ใช่ ฉันใดก็ฉันนั้นแหละ สำหรับตอนสุดท้ายคือตอนที่20หมื่นเรื่อง คนนี้เป็นคนดีหมื่นเรื่องอดีตเป็นกำนันที่ตำบลวัดโบสถ์เป็นคนดีมีศีลธรรมทั้งที่ตอนเป็นกำนันปกครองลูกบ้านอยู่ เมื่อปลดเกษียณแล้ว ก็ไม่ได้ละทิ้งหน้าที่การงานคือเป็นผู้ที่ถือศีลกินเพลปฏิบัติธรรม วันโกนไม่ละวันพระไม่เว้นคือมาวัด บ่อยๆถือศีลรักษาศีลอุโบสถเป็นประจำปฏิบัติการบุญสุนทานไม่ว่างเว้น จึงปราศจากเวรภัยแม้แต่หมอตีและพวกที่มาทำร้ายคอยอาฆาตมุ่งมาปรารถนาชีวิตก็ ยังพ้นไปได้นี่แหละเพราะคุณธรรมที่ตนได้เฝ้า ปฏิบัติก็คุ้มครองได้ จึงเป็นอันสรุปได้ว่า บุคคลทั้งหลายที่ได้นำมาอันเกี่ยวข้องกับหลวงพ่อทองในหลายรูปแบบด้วยกันคงจะเป็นคติ เป็นเครื่องเจริญปัญญาแก่ท่านผู้ฟังที่ติดตามมาโดยลำดับ ในการบรรยายอัตชีวประวัติ ของหลวงพ่อทองวัดโบสถ์ครั้งนี้ ด้วย คุณงามความดีของหลวงพ่อที่ได้จารึกสืบกันมานั้น จงขอได้ดลบันดาลให้หลวงพ่ออันอยู่สถาน ภพภูมิอันสุคติใด ได้รับทราบเถิดว่า ข้าพเจ้าผู้บรรยายนั้น มีจิตเลื่อมใสปฏิปทาของท่านอย่างมาก ขอพระลานิสงส์นั้น ได้ ส่งเสริมบุญบารมีของหลวงพ่อ ได้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปในสัมปรายภพและถึงที่สุดแห่งความดับทุกข์คือนิพพานในเบื้องหน้านั้นด้วย และโอกาสนี้ ข้าพเจ้าผู้บรรยายนั้นหากว่ามีสิ่งอื่นสิ่งใดอันเป็นคำพูดคำจาอาจจะล่วงละเมิดในความคิดเห็นของหลวงพ่อทองนั้นไปบ้าง ก็หวังว่าจิตวิญญาณของหลวงพ่อคงให้อภัย แก่ผู้บรรยายด้วย และอีกโสดหนึ่ง เราท่านทั้งหลายผู้ได้รับฟัง เรื่องมาตามลำดับ จงได้ตั้งจิต พร้อมกัน เพื่อ เป็นกัลยาณจิตที่ดี ส่งรำลึกนึกถึงหลวงพ่อโดยพร้อมเพรียงกัน ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านทั้งหลายโดยทั่วกัน สวัสดี